นี่ไม่ล่ำไง
ตรงอย่างเดียวฮะอันหลังครับ
อย่างพี่ก็เป็นของมีคุณค่านะ
ถ้าไม่มีใครเข้าใจพี่เดี๋ยวผมเข้าใจพี่
อ้าว
รู้จักกันอยู่เรื่อง
เดี๋ยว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 
ตายแล้ว
เออ
แน่ใจหรือเปล่า
เรียกชัวร์ไม่
เรื่องนี้ให้ให้
จุดนี้ปล่อยปล่อยพี่ขายของ
ได้ชัวร์
ให้ผมดีกว่า
มากก็ได้
โอเค
นี่
ตอนนี้ก็ปล่อยพี่ขายของมากก็ได้
งานเราเหมือนแบบว่าจะหาคู่กันเลยยังไงไม่รู้เนี่ยตอนนี้
อ่า
เป็นไงเสี่ยงพวงมาลัยกันนะคะพูดถึงกิจกรรมในส่วนของการดูแลผิวหน้าของสาวในสเปคกันไปดูแลผมของสาวในสเปคกันไป P&G ช่วยได้แน่นอนแต่เรื่องที่สาวๆด้านหน้าอยากติดตามผลงานของสองหนุ่มล่ะจะไปเจอกันที่ไหนหลังจากงานนี้แล้ว
เนี่ย อืม ครับผม ฮะ เออ
คุณรุจครับ
อะไรนะฮะ สาวๆด้านหน้า
ติดตามผลงาน
ครับสาวๆด้านหน้า
สาวสาว
สาวๆด้านหน้า
ทุกทุกคนนะทุกทุกคน
นี่น้องๆต้องเรียกว่าน้อง
อ่า น้องโอเคโอเค
อ๋อน้อง
น้องๆด้านหน้าโอ
น้อง
ๆ
เคโอเค
ๆโอเค
น้องๆน้องแม่ทั้งนั้นเลย
น้องแม่โอ้ตาย
นี่
อะไรนะ
อยู่อยู่กับรุจแป๊บเดียว
โทษนะครับคุณครับ คุณครับ
นี่อยู่กับรุจแป๊บเดียวใครตะขาบกันแล้วเหรอ
คุณครับ
โอเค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 
คุณต้นครับ
เราต้องเรียบร้อยเราต้องเรียบร้อยเราต้องเรียบร้อย
คุณต้น
มีการสืบทายาท
ทันแล้ว
คุณต้นจงให้เกียรติด้วยนะครับ
โอเคครับ
นี่แฟนคลับพี่รุจนะครับ
เอ่
จะบอกว่าเป็นน้องแม่ไม่ใช่นะครับ
อ มันต้องยัง
เออ
นี่เขาเป็นพี่แม่อีกครับผม
ไง แรงกว่า
เอาเอา เอาเป็นน้องผมเป็นน้องพอเป็นน้อง
แรงกว่า
น้องน้อง
มา
นะฮะ
พูดคุยกันดีกว่าว่าแต่ถ้าเกิดว่าสนใจติดตาม
ครับครับ
ตอนนี้เลยผลงานอัลบั้มเรา
รักใครอยากเออ
อ่า
ครับอัลบั้มเราครับ
ไม่ใช่ดูโอ
ครับ
แต่ว่าอัลบั้มเดียวกัน
เป็น อัลบั้มเดียวกัน
คือจริงๆต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยนะฮะมีศิลปินเยอะมาก
อืม
มีใครนะมีวัชรวลี
มีพี่วัชราวลี
ทุกคนมีศิลปินเยอะมาก
มีพี่เอ็มอรรถพล
พี่เอ็มอรรถพล
มีพี่โรสสุรินทิพย์
พี่โรสแล้วจะพูด
ฮะ
จ้ะ
ซ้ำทำไม
ไอซีไอพูดของเรา
ทวนทวน
อ่ะ
อ่ะ
ทวนอยู่
เอาเพลงแรกที่เปิดมาก่อนพี่ปีเตอร์ด้วยพี่แจ็ค
มีพี่ปีเตอร์ อ่าใช่
เออ
ชวิน
เยอะมาก
อ่ะ
โอ้โหเยอะมาก
แต่ว่าทุกคนล้วนเป็นตัวประกอบของพวกเราครับ
อ๋อ อันนี้ตัว main อันนี้ตัว main
เขาขายเรา
อันนี้ตัว main ตัวหลัก
ก็โอเค
จริง
ตัวหลักเลยตัวหลัก
ใช่ใช่ตัวเรา
ก็โอเค
อ๋อเหรอฮะ
เดี๋ยว อย่าเอาไปลง YouTube ที่ไหน
ก็โอเค
เดี๋ยวผมโดนแฟนคลับพี่ๆเขาถล่ม
ก็โอเคจุดเนี้ยก็โอเค
ครับ
ประเด็นคือของพวกเราด้วยนะครับผม
นะฮะ จ้า
อ่าได้ก็เป็นว่าอย่าลืมอุดหนุนแล้วกันใครที่ชื่นชอบ
อัลบั้มอะไรอัลบั้มอะไรอัลบั้มอะไร
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว Calling Love สอง
ครับผม
เมื่อความรัก
อ๋อ
ซื้อหรือยังคนไหนซื้อแล้วบ้าง
โทรหา
วางวางแผงยังฮะวาง
คะ
ยัง
ยังซื้อ
แผงครับ
ยังไม่ออกครับพี่
ไม่ได้
ยังไม่ออก
แต่จะแต่ดาวน์โหลดได้แล้วดาวน์โหลดได้แล้ว
รีบไงรีบ อ๋อได้โหลดได้แล้ว
ดาวน์โหลดได้
ไม่ใช่ใน โฟร์แชร์ นะฮะ
ครับ
เราเป็นคนล่วงหน้าตลอดเวลา
ใน itunes store dot com นะครับ
อ่
ครับ
อ๋
ไม่มี
า
อ
com iTunes Store นั่นแหละเข้าไป
ครับผม
แผ่นผีซื้อได้ไหม
แอนซิ
อะไรนะฮะมาเราไม่อุดหนุนให้อุดหนุน
แผ่นผีซื้อได้ไหม ห้ามห้าม
โทษนะครับ แต่จริงๆต้องบอกว่าเขาไม่รู้จักนะโฟร์แชร์เนี่ยเขาเป็นคนน่ารักมากทุกคนที่นี่ครับ
ถูก
ครับ
ไม่รู้จักเลยโฟร์แชร์เนี่ย
ต้องบอกทุกคนนะคะ
ไม่รู้จักเลยโฟร์แชร์
รู้จักแค่เทปอย่างเดียว
ไม่ใช่
โหยรุ่นนั้นเขาไม่มีแล้ว
ต้องเลือกโหวต
ไม่มีเครื่องเล่นแล้วหายาก
เลือกซีดีที่ถูกกฎหมายแผ่นเอ
แผ่น แผ่นซีดีแผ่นใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆ
อ๋อ
อนะฮะแผ่นใหญ่ๆที่บ้านไม่มีเล่น
ครับผม แล้วก็แล้วก็มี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 
เกิดไม่ทัน
อันนั้นอันนั้นแผ่นเสียงหรือเปล่าฮะ
เกิดไม่ทันพี่เกิดไม่ทันว่ะ
แผ่นเสียงครับโอ้ตายแล้ว
ประมาณนั้นแหละฮะ
ช่วงนั้นพี่เกิดไม่ทันอ่ะ
ครับ
อ่า
อืม
ผม
ที่นาทีที่ไม่มีฉันอันนี้อะไรนะล่าสุดเลย
หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีครับ
อ๋อนี่
นั่นแหละ
เขาบอกพี่ๆอ่ะหยุดได้แล้ว
นะฮะ ไปถึงเราสองคนนะฮะ
ซึ่ง ซึ่งเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะว่าโดนจริงไม่ใช่ stand-in ทุกดอก
อ่า
เออใช่ไหมใช่ไหมโดนจริงๆใช่ไหม
และอีกสองเพลงอีกสองเพลงก่อนหน้านี้
ครับอีกสองเพลงก็มีเพลงละครครับ
กระทันหัน อ่า
เรื่องจริงในหัวใจครับละครเรื่องมารกามเทพครับผมแล้วก็
อืม
นั่นไง
กระทันหันนะครับโปรเจกต์ดับเบิลยู
อืม
สอง by ฟองเบียร์ครับผม
ทำไมน้องชอบโดนถอยหลัง
อ๋อ
เอ็มวีเอ็ม
ล่ะ
วี นี่เป็นหนังสั้นได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับสิบสามกว่านาทีครับ
ทำไมฮะ
สิบกว่านาที
สิบกว่านาที
ทุกคนที่มาเล่นนี่คือหน้าตาเกินอาจารย์หมดแล้วครับผม
ใครที่ไม่ดูลองไปดูนะครับเพราะว่าได้ย้อนวัยช่วงเฟชชี่
ใช่ครับต้องไปดู
แต่เพราะแต่เพราะนะ
จริงๆแต่ผมแนะนำให้ดูเอ็ม
ช่วงจบจะจบ
วี ของต้น
จ้า
เพราะ
เพราะว่าต้องบอกว่าต้นเนี่ยนะครับการเล่น เอ็มวี
ยังไง
เขาอินมากจริง
เอาดีๆนะเอาดีๆเอาดีๆ
ยังไงยังไงฮะคุณรุต
ๆอินมากจริงๆ
เป็นยังไงครับ
เออ
คือต้องบอกว่าเราดูแล้ว
อายาวไปเรามีเวลาสามชั่วโมงครึ่ง
ไม่
เต็มที่
คือเราคือเราดูแล้วเราน้ำตาไหลเลยจริงๆ
อ่ะ ทีมงานขอเก้าอี้นิดนึงครับขอเก้าอี้ <laughs> นั่งคุยกันดี
เขาจะนาน
ผมว่าเอาเตียง
กว่าไหมฮะ
เขาจะไม่ลง
เลยเดี๋ยวนะ
ไม่แต่แต่ต้องดูเพราะว่าปกติเราเห็นต้นเป็นคนแบบเงียบๆไง
เขาจะไม่ลง
เอาเงียบๆไม่ค่อย
ครับ
นึกว่าจะเป็นคนที่แบบ
พูด
acting แบบประมาณหนึ่งแต่ไม่เงียบเห
อ๋อ
เอาเขาบอกไม่เงียบไม่เงียบ
รอ
นี่เขาติดตามมาตลอด
เงียบสิเงียบเงียบเงียบ
โอ้เสียงดังตลอดเวลา
แต่ว่าพอเล่น เอ็ม วี ออกมาแล้ว
เป็นยังไงฮะ
สมบทบาทมากโอ้โหสุดยอด
อ๋อ อืม
ครับคือเอาง่ายๆว่าผมดูแล้วผมน้ำตาไหลจริงๆ
น้ำตาไหลคือซึ้งใช่ไหมฮะ
เสียใจใคร
นี่น้องก็แอบร้องไห้อยู่ใส่แว่นอยู่นี่ไง
ผมเสียดายรถมากครับ
ไม่ได้เสียใจว่าเออต้นเจ็บหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับรถไม่ได้เสียรถไม่ได้เสีย
เสียดายรถนะฮะ
ครับผม
น้ำตาจะไหลอย่างนี้นะ
อ่ะก็ติดตามมาได้นะฮะทั้งผลงานของคุณต้นแล้วก็คุณรุต
อ่า
อันนี้ผล
มีมีช่องทาง
อันนี้ผลงานร่วมกัน
ครับ
ครับ
นะคะอ่ะแล้วแล้วมีผลงานเดี่ยวไหม
ผลงานร่วมกัน
อืม
งานเดียวครับ
อ้าวไม่มีเหรอมี
อ่ะ
ผมผมกำลังจะทำอยู่ครับ
สิ
และถอยหลังอย่างเดียวเลยเป็นอะไร
นั่นน่ะสิ
ออกกล้องนิดนึงลูก
จะถอยไปไหนเนี่ย
ออกกล้องนิดนึงลูก
เขาไม่อยากอยู่กำลังเขาไม่อยากอยู่ใกล้พี่ครับหรือว่าบี
เออ
อ่า
ก็ได้
อะไรเขาเขินพี่ไง
อ่า
อะไรได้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 
พี่รู้ เขาเขินพี่ไงพี่รู้ล่ะ
กำลังจะทำซิงเกิลใหม่กำลัง
เอาเหรอเหรอ
เออเออเออ
ทำซิงเกิลใหม่ครับ
อืม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
จะขนาดนี้แล้วจะขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวมีละครมีละครเวทีครับ
จ้าจ้า
อ๋อเรื่องอะไรเรื่องอะไรฮะ
อ่า เรื่องว้าวุ่นว้าวุ่น
วาวุ่น
ว้าวุ่น
ช่วงเดือนนี้นะครับกันยา
นะครับ
วัยเหมาะกับพี่เลยวาวุ่น
เดือน เดือนกันอืมเลยฮะ
ย้อนวัยเป็นช่วงแบบอ่าเฟชชี่
อ๋
จ้า
เชี่
อ่าช่วงสถาปัตย์จุฬาอะไรอย่างเงี้ย
อ
อะไรอย่างเงี้ย
อื
สนุกสนุกครับผม
ม
กระทันหันนิดนึง
ไปดูกันได้
กระทันหัน
แบบนั้นเลยนะย้อนกลับไปใส่ชุดนักศึกษา
เขาก็เนียนเข้าเพลงเขาได้เนาะ
มีมีการ tie-in ตลอดเวลา
พยายาม
ครับผม
ใช่
พยายามอยู่
tie-in ตลอดเวลา
อ่าอ่ะด้าน
จริงๆจริง
นะฮะ
นี้บ้างด้านนี้บ้าง
อ่ะคุณรุตฮะ
หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีนะอ่า
อ่า
แบ่งกันขาย
สุดยอด
ขอบคุณมากครับ
ของ แบ่งกันขายของอะไรอีก
น่ารักมาก
อ่ามาผลงานเดี่ยวของ
อะไรอีก
แต่นะแต่ว่านานาทีนี้ยังมีฉันอยู่นะ
รุจบ้าง
อ่า
จริงอย่างนี้ครับก็ตอนจริงก็ฝากเพลงไปสามเพลงแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของพิธีกรด้วย
รายการรายการอะไรการ อ่าฮะ
อ่
ครับ
นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะมีเป็นส่วนหนึ่งนะครับสั้นๆนะครับในสกู๊ปพิเศษนะครับ
า
โอเคจบพอดี
ของ
ยังฮะ
เอายังครับยังยัง
ของรายการ
อันนั้นก็สั้นเกิน
อ๋อสั้นมา
ว้าย ของรายการตลาดสดสนามเป้าครับ
ครับ
นะครับก็ที่ที่รถเมย์เขาเป็น
พิธีกร
พิธีกรอยู่นะครับเราก็ไป
พี่ก่อน อ่าฮะ
อ๋อ
แอบแจมแป๊บหนึ่งไปชิมอาหารอร่อยๆตามที่ต่างๆนะครับผมแล้วก็มี
อ่าฮะ
อืม
รายการของแกรมมี่ครับก็คือรายการ Live at G ครับผมทางหกโมงเย็นหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
ผมผมเคยไป เป็นพิธีกรเอ้ยไปเป็นแขกรับเชิญมาแล้ว
เละเลยใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่า
เละเลยใช่ป่ะโดนแกล้ง
เละเลยครับผม
วันนี้ครับวันนี้เดอะสตาร์เก้าแล้วก็โปรโตนะครับกำลังจะไปที่
เจอใคร
Live at G นะครับผมไม่บอกไว้ก่อนนะ
อ่าฮะ
อ๋อ
ไปติดตามชมกันได้
ครับผม
อ่า
นะคะก็ต้องรอลุ้นกันนะคะแล้วเป็นกำลังใจสองหนุ่มด้วยนะ
ครับ
ครับผม
คะช่วงท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับสถานที่ด้วย
ฮะ
นะคะ Terminal ยี่สิบเอ็ด
ถูกต้องเลยนะครับ
ขอบคุณ P N G นะคะแล้วก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆของเรากับ
ขอบคุณมากครับ
P N G นะคะ
เมกะโบนัส
เมกะโบนัส
สองพันสิบสาม
เย้
นะฮะ
เยี่ยมมากๆขอบคุณมากครับ
และก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสองศิลปินของเราค่ะ
รู้สึกรู้กันวันของชั
ขอบคุณครั
ยขอบคุณมากครับโอ้โหแหม
บ ต้องให้น้องพักผ่อนกันก่อน
สนุกสนานมากเลยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนน้องๆค่ะมีคนจะให้ของที่ระลึกมีงานข้างๆหรอ
เอาเราเราเราไหนฮะ อ๋อเดี๋ยวเชิญเชิญด้านข้างเวทีก็ได้เดี๋ยวไหมฮะ
อ่า